สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะก็มาอยู่ช่วงใช้หมดแล้วนั่นเองนะทุกคน EP เท่าไหร่ไม่รู้น่าจะเป็น2ไหมหรือสักอย่างนะคะแต่ว่าซีรีส์นี้นะจะมาพูดถึง cleansing water นั่นเองค่ะที่มิวใช้มาทั้งหมดนะคะแล้วก็สามารถแบบเก็บรวบรวมไว้ในนี้นั่นเองนะคะ ก็เลยก่อนจะทิ้งเนี่ยเราก็เลยเอามาพูดให้คนได้ฟังนะคะว่าตัวไหนเนี่ยล้างหน้าเช็ดเครื่องสำอางได้ดีไม่ดีบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะตัวไหนเนี่ยแสบตาบ้างนั่นเองนะเพราะว่า จะต้องมีทุกคนถามมาแน่นอนแสบตาไหมคะพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาพูดให้คนได้ฟังนะคะแต่จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนั้นนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ มิวก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่แต่งหน้าบ่อยมากนะคะเพราะว่าเราจะต้องแบบอัดคลิปอะไรเงี้ยทุกวันใช่ไหมแล้วก็รีวิวโน่นนี่นั่นนะจะต้องเช็ดหน้าเกือบทุกวันเลยทีเดียวมิวก็เลยมีการซื้อ cleansing water มาใช้แบบหลายๆยี่ห้อลองหลายๆยี่ห้อนะคะว่าแต่ละตัวนี้จะเป็นไงบ้างนะคะแล้วก็บางตัวก็ได้มาฟรีด้วยนะคะทุกคนก็อยากจะเอามารีวิวทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้นั่นเองนะคะก็เตรียมขนมเตรียมอะไรมาแบบนั่งฟังกันได้เลยนะเอาที่เราจำได้นะคะว่ามันเป็นไงบ้างส่วนใหญ่ถ้ามันผ่านมานานแล้วทุกคนอาจจะแบบมีหลงๆลืมกันบ้างก็ต้องขออภัยนะคะแต่ว่าคือใช้หมดแล้วจริงเลยถึงเอามาพูดได้ในคลิปนี้นั่นเองนะคะตัวแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้ก่อนเลยเนาะ ชื่อว่า bioderma นั่นเองนะคะทุกคนขวดสีชมพูแบบนี้นั่นเองนะคะนี่ตัวนี้เขาเป็นสูตรสำหรับ Sensitive Skin นั่นเองค่ะฝาสีชมพูแบบนี้นะแล้วก็มาในปริมาณ 500 ml นั่นเองนะคะราคาก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะทุกคนมิวจำรายละเอียดเขาไม่ค่อยได้แหละมิวได้มาฟรีนะเนี่ยเป็นสิ่งที่แฟนพี่ชายให้มานะคะขนาดแฟนพี่ชายมิวเป็นคนผิว sensitive อยู่แล้วใช่ไหมแต่ใช้ตัวนี้ก็คือก็แพ้อยู่ดีนะ <laughs> ก็คืออาจจะแพ้สารบางอย่างในนี้นี่แหละนะเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เข้ากับทุกคนก็ได้นะคะก็ต้องลองก่อนนะว่ามันแพ้หรือไม่แพ้อาจซื้อขวดเล็กมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะแต่มิวนะคะไม่ค่อยแพ้อะไรก็เลยสามารถใช้ได้นั่นเองเลยที่ชอบนะคะของเขาก็คือว่าเขาจะมีแบบตัวนี้มาให้ด้วยนะคะเป็นตัวปั๊มของสำลีนั่นเองซึ่งดีงามมากแล้วก็ไม่ต้องแบบเขย่าเขย่าอะไรเงี้ยแล้วก็แค่เอาสำลีแบบปั๊มๆขึ้นมาแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนั่นเองแล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างนานนะคะทุกคนเป็นเดือนเลยนะสำหรับคนที่แต่งหน้าบ่อยแบบมิวนั่นเองนะคะแล้วก็ถามว่าล้างออกได้ดีงามไหมอันนี้ก็ล้างได้ดีนะคะขนาดเขาเป็นแค่ cleansing water ที่ไม่มีผสมน้ำมันอะไรใดๆนะคะทุกคนล้างได้ค่อนข้างสะอาดหมดจดเลยนะคะแล้วก็ถามว่าแสบตาไหมที่สำคัญตัวนี้ไม่แสบตานะสำหรับมิวนะเคยแบบแกล้งๆเข้าตานิดนึงอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่แสบนะเท่าที่มิวจำได้ตัวนี้ไม่แสบนั่นเองนะเขาก็ยังมีแบบสีฟ้าใช่ไหม จำได้ว่ามีสีฟ้าด้วยแต่จำไม่ได้ว่ามีสีอื่นอีกเปล่าจำได้แค่สีชมพูกับสีฟ้าสีฟ้าน่าจะเป็นพวกควบคุมความมันลดสิวอะไรอย่างงี้ปะถ้าจะไม่ผิดนะคะ cathy doll ชื่อว่า Hyaluronic Cleansing Oil in Water นะคะ สีม่วงแบบนี้นั่นเองนะคะ มาในปริมาณ 500 ml เหมือนกันนะคะทุกคน ตัวนี้ก็บอกเป็น 5 free formula นะ ก็คือไม่มี mineral oil oil free นะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอมเขามี oil ข้างในแต่น่าจะเป็น oil ที่แบบไม่มีปฏิกิริยากับผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยนะทุกคน ตัวนี้มันจะมีแบบ แบ่งชั้นใช่ไหมเพราะเขาจะมี oil แล้วก็มีน้ำมันครึ่งนึงตอนใช้ก็จะต้องเขย่าเขย่านะคะ ที่มิวเลือกตัวนี้มาก็เพราะว่าเขาค่อนข้างลบได้ดีมากเลยทีเดียว ลบทีเดียวหมดเลยกับอีก อันนึงจะเป็นสีชมพูนะคะ อันนั้นก็อาจจะเป็นแบบ cleansing water เป็นน้ำธรรมดาที่อาจจะเอาแบบพวกมาสคาร่าที่เป็นแบบกันน้ำหนักๆไม่อยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเอาอยู่นะทุกคนละลายแบบเครื่องสำอางได้หมดเลยทีเดียวนะ for sensitive skin ตัวนี้ก็ผิวแพ้ง่ายก็จะใช้ได้นะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมว่าลองก่อนก็แล้วกันนะคะลืมบอกไปว่าตัวนี้เขามีแบบซองด้วยนะทุกคน อุ้ยนี่ที่มิวตอนแรกใช้เลยคือแบบซองใช่ไหมแล้วก็เลยซื้อมาลองดูแล้วก็โอ้ใช้ดีนะก็เลยซื้อเป็นแบบขวดใหญ่แบบนี้มาเลยนะคะ แบบซองเขาจะมีฟรีสำลี6แผ่นด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้เขามีหรือเปล่านี่เขาจะมี2ด้านแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดี ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สมุยหรืออะไรสักอย่างไปเที่ยวมาทุกคนก็คือ ไม่มีน้ำยาล้าง เครื่องสำอางลืมเอาไปตลกไงแล้วก็ไปซื้อที่นั่นนะ แบบซองเขามาในปริมาณ 30 ml นะคะทุกคนก็ลองไปซื้อได้ที่ 7-Eleven มีขายใช้ดูก่อนนะคะพอเปิดฝามาก็จะเป็นแบบ มีที่วางสำลีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มจากใช้ตัวนี้มาใช่ไหมพอใช้ตัวนี้ก็ชอบที่มันมีแบบที่วางสำลีเวลาใช้ขวดไปขวดมาอะไรเงี้ยนี่ก็ได้นะคะ ทุกคนดีงามมากแล้วก็ใช้ได้นานแล้วก็ไม่แสบตาตัวนี้ก็คือไม่แสบตานะทุกคนคือโดนน้อยๆอาจจะไม่แสบแต่ว่าถ้าเคยโดนแกล้งๆแบบแปะไปเต็มตาก็คืออาจมีแสบมีเคืองนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็รีบเอาทิชชู่ขึ้นมาซับตานะคะ มันจะได้แบบไม่แสบไปมากกว่านี้นะทุกคนแต่ว่าถามว่าถ้าแบบลบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแสบไหมไม่แสบนะคะสำหรับมิวนั่นเองนะคะ CUTE PRESS นะคะ ชื่อว่า Color Fantasy Cleansing Water นะคะทุกคนตัวนี้มิวไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่าแต่ว่าคือได้มาฟรีมั้งถ้าจะไม่ผิดเป็นของแถมอะไรสักอย่างนะคะ มาในปริมาณ 250 ml นั่นเองนะคะ ตัวนี้จำได้ดีเลยนะคะเขาก็ลบดีนะทุกคนตัวนี้แต่ข้อเสียของเขาคืออันเนี้ยแสบตาของจริง <laughs> แสบตาคือเข้าตาไม่ได้เลยนะทุกคน ถ้าเข้าตาก็คือต้องรีบเช็ดออกเพราะมันแสบมากนะคะสำหรับมิวนะคือจำฝังใจแล้วว่าตัวเนี้ยแสบตา มิคิดว่าเขาคงไม่อยากให้มาลบที่ตามากกว่าอาจจะเป็นลบแบบลบที่ผิวหน้ามากกว่าผิวตานั่นเองนะคะตัวเนี้ยเพราะว่าเป็น cleansing water แล้วก็ค่อนข้างลบได้ประมาณ ปานกลางนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดแล้วก็อาจจะเอาแบบมาสคาร่าแบบเยอะๆมาสคาร่ากันน้ำไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนตัวเนี้ย ลองดูนะคะ ถ้าใครเผื่อใช้ก็ระวังมันเข้าตากันแล้วกันนะคะ Garnier นะคะ Mineral Oil Infused Cleansing Water นะคะ ตัวนี้บอกว่ามิวใช้แล้วชอบมาเฟรประจำปีที่แล้วแล้วมาก็เลยก็ว่าได้นะคะ สีเหลืองนึกอะไรไม่ออกก็Garnier สีเหลืองนะคะ ลบได้หมดจดจริง ๆนะคะ แล้วเขาก็มี oil อยู่ด้านบนด้วยนะทุกคน เวลาใช้ก็ต้องเขย่าเขย่านะคะ แล้วก็ oil ของเขาเป็น Argan Oil นั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นสูตรใช้ได้กับตาแก้มปากใช้ได้หมดเลยนะคะ ลบได้หมดสามารถลบได้หมดจดนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ที่สำคัญคือลบเสร็จแล้วอะผิวหน้าจะดูชุ่มชื้นมากเหมือนล้างหน้าใหม่นะคะ ไม่มันจนเกินไป แล้วมิวเคยแบบไม่ล้างหน้าด้วยโฟมนะก็คือเหมือนจะแบบจะรีวิวของมาแล้วก็แต่งหน้าใหม่ใช่ไหมแล้วเราก็เอาลบด้วยเนี่ยแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เปียกเช็ดหน้าอีกทีหนึ่งไม่ล้างหน้าแต่งหน้าต่อ <laughs> ได้นะคะ ทุกคนตัวนี้ก็ได้เลยนะ ใครแบบชอบล้างหมดจดกลิ่นหอม แล้วก็บำรุงผิวหน้าไปด้วยก็ลอง Garnier สีเหลืองก็แล้วกันนะทุกคนตัวนี้ไม่แสบตานะจ๊ะ Nivea Micellar Air Expert Micellar Water นั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้เป็นสูตรสีชมพูนะคะ เป็นสูตร makeup กันน้ำนั่นเองนะคะทุกคนลบหมดจดสารตกค้างอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเขามีแบบเคยโฆษณาให้ดูใช่ไหมว่าเออเช็ดหน้าด้วยตัวนี้เสร็จก็จะไปดูด้วยแสง UV อะไรเงี้ยคือมันแบบหมดจดจริงๆอะไรอย่างงี้นั่นเองนะคะเขาบอกว่าเป็น 0%ความมันลบ makeup กันน้ำหมดจดแม้ซิลิโคนตกค้างนั่นเองนะคะเออเมื่อก่อนเขาก็ดังอยู่นะสำหรับตัวนี้นะ ตัวเล็กตัวนี้นะคะมาในประมาณ 125 ml นั่นเองนะคะ ตอนลบอะก็คือลบไปเหมือนแบบไม่รู้สึกอะไรว่ามันแบบตัวที่ลบเครื่องสำอางอยู่บนใบหน้าทุกคน คือลบปั๊บปุ๊บอะหายหายแล้วก็ไม่รู้สึกว่าผิวแบบระคายเคืองอะไรเลยจริง ๆนะคะ ตัวเนี้ย แล้วที่สำคัญตัวนี้ก็คือไม่แสบตานะทุกคนใช้ได้นะแกล้งๆเข้าตานิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วตัวนี้จะบอกว่ามีอยู่หลายขวดเลยนะทุกคนนึกอะไรไม่ออกก็ใช้nivea เหมือนกันนะคะ เก็บไว้ให้ดูนะคะว่าใช้หลายขวดจริงนะคะสำหรับสีดำนะคะมีอยู่ 3 ขวดนะคะ แบบนี้เลย ดีงามมากนะคะแต่ต้องเป็นสูตรสีชมพูอันนี้ด้วยนะ อีกสีหนึ่งมันมิวไม่แน่ใจอ่ะก็คือชอบตัวนี้มากกว่า มันรู้สึกว่ามันลบได้ดีกว่านะคะทุกคน White Oil Clear เออนะจ๊ะเป็น Micellar Oxygen Boost นะคะสำหรับผิวผสมและผิวมันนั่นเองนะคะ ทุกคนก็หลงลืมไปแล้วนะว่ามันใช้ยังไงบ้างมาอ่านดูที่หลังนะคะ มาในประมาณเท่ากันคือ 125 ml คือเหมือนแบบว่าซื้อนึกอะไรไม่ออกก็เลยซื้อนี่มาลองดูนะ แล้วก็ปรากฏว่าเท่าที่จำได้นะทุกคนก็ลบได้โอเคอะปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าชอบตัวไหนมากกว่าชอบสีดำมากกว่านะคะรู้สึกว่าล้างได้สะอาดหมดจดกว่าตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดเขารู้สึกว่าล้างพวกมาสคาร่าที่มันกันน้ำอ่ะอาจจะแบบค่อยได้นิดนึงนะไม่ค่อยอยู่นะทุกคนก็เหมือนแบบลบหน้าทั่วไปแค่แต่งหน้าเบาๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่ makeup กันน้ำอะไรเงี้ยก็คือสามารถลบได้ก็แสบตาไหมอันนี้ถ้ามีจำได้ก็ไม่น่าจะแสบ ไม่แสบนะทุกคนตัวนี้นะจ๊ะ L'OREAL นั่นเองนะคะ มีได้ตัวเล็กมาไปลองซื้อมาที่เซเว่นนะคะ ชื่อว่า L'OREAL Paris Micellar Water นั่นเองนะคะล้างเครื่องสำอางนะคะ มาในปริมาณ 95 ml นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาบอกไว้แล้วนะคะว่าดูดเมคอัพเกลี้ยงล้ำลึกถึงรูขุมขนสำหรับเมคอัพลุคใสๆแต่งน้อยนะคะ เขาบอกไว้นะว่าแต่งน้อยสำหรับคนที่แต่งหน้าหนักก็ไปใช้อย่างอื่นนะคะ เพราะว่ามีเคยลองใช้แล้วนะคะ เขาเอามาสคาร่ากันน้ำไม่อยู่ลบไม่ออกนะคะ ตัวนี้นะก็ต้องลบกันแบบโอ้โหขนตาแทบหลุดเลยนะกว่ามันจะออกนะตัวนี้นะ Sensitive Skin ก็ใช้ได้นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นหลังล้างหน้าอะไรเงี้ยหลังเช็ดหน้าก็จะผิวก็ดูชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะสำหรับคนที่แต่งหน้าเป็นนักเรียนใสๆหรือว่าผู้ชายอะไรเงี้ยสามารถใช้ตัวนี้ได้ เพราะว่าแต่ละวันที่เราผ่านไปข้างนอกเราก็ไม่รู้เจอฝุ่นเจอควันอะไรเงี้ยมาบ้างเนาะแล้วก็มาลบหน้านิดนึงก่อนที่เราจะไปทำความสะอาด ด้วยโฟมล้างหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้นะแล้วถามว่าแสบตาไหมตัวนี้รู้สึกว่าไม่แสบตานะสำหรับเคยที่ลองใช้มา ตัวนี้นะ Neutrogena Deep Clean Micellar Purifying Water นั่นเองนะคะ ตัวนี้ในปริมาณ 112 ml นะคะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าก็ซื้อมาทดลองใช้เหมือนกันนะคะเผื่อแบบจะชอบอะไรเงี้ยของแบรนด์ Neutrogena อะไรเงี้ยใช่ไหมไม่เคยใช้เหมือนกันก็เลยลองซื้อมาดูนะคะ ไม่ได้มีความทรงจำกับตัวนี้มากเท่าไหร่แล้วเหมือนแบบโอเคใช้ไปงั้นๆแบบตอนนั้นไม่มีอะไรจะซื้อแล้วก็อยากลองดูก็เลยใช้ดูอะไรเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าเขาก็ลบสะอาดดีนะแต่เท่าที่จำได้ตัวเนี้ยสูตรอ่อนโยนถ้าเป็นสูตรอ่อนโยนก็คือนั่นแหละ ไม่สามารถเอามาสคาร่ากันน้ำได้นะคะ เอาไม่ออกนั่นเองนะ ก็คือเหมือนคล้ายๆตัวตะกี้นะที่แบบลบเมคอัพได้ทั่วไป แล้วก็ไม่น่าจะแสบนะทุกคน แต่รู้สึกว่าก็เฉยๆกับตัวนี้นะ ไม่ได้มีความทรงจำมาก ก็เลยใช้ได้แค่ขวดเดียวนะ ไม่ได้แบบใช้ต่ออะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ MizuMi นะคะ Eye and Lip Aqua Touch Remove นั่นเองนะคะ ตัวเนี้ยมันใสจัดใช่ไหมตอนแรกอะคิดว่ามันจะเป็นแค่ cleansing water ธรรมดา แต่ปรากฏว่าเขามีน้ำมันอยู่ข้างในนะจ๊ะเขาแบ่งเป็น2ชั้นจ้ะเขาจะเป็นแบบนี้มานะคะ มา 100 ml นั่นเองนะคะตอนเนี้ยตัวนี้คือเหมือนได้มาฟรีจากการซื้ออะไรสักอย่างมานะคะ แล้วก็ได้มานะปราศจากสารระคายเคืองผิว 5 ชนิดด้วยนั่นเองนะคะ ก็แบบพาราเบนน้ำหอมอะไรที่เขาเคยบอกไปนะคะ Sensitive Skin เนี่ยสามารถใช้ได้นะคะทุกคนถ้าจำไม่ผิด แล้วตัวนี้ที่จำได้เลยก็เพราะว่าเขาลบแบบสะอาดมากทุกคนลบได้ดีงามมากจนแบบไม่กล้าใช้หมดนะคะ แต่ว่าคือลืมไปแล้วจนแบบอะ เหลือมันเหลือเท่านี้อะทุกคนก็ไม่เป็นไรปล่อยน้องเขาไปนะคะมาสคาร่ากันน้ำก็ลบได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะลบได้นุ่มนวลแล้วก็อ่อนโยนมาก แล้วก็หลังลบเขาค่อนข้างที่จะผิวดูชุ่มชื้น ดูไม่แห้ง เพราะว่าเขามีน้ำมันอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วก็บำรุงผิวหน้าเราได้เลย แล้วก็ตัวเนี้ยไม่แสบตาทุกคน ดีงามมากนะคะ ใครแบบผิว sensitive อะไรเงี้ยก็ลองดูนะสำหรับ MizuMi นั่นเองนะคะ Biore Makeup Remover นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น micellar water นะคะ ธรรมดานะคะทุกคน สูตร Acne Care นะคะ Anti Acne Formula ด้วย แล้วก็ Gentle for Eye Area Water Based Formula นั่นเองนะคะ เป็นสีใสๆนะทุกคน เขามาในปริมาณ 90 ml นั่นเองนะคะ นี่ไม่จำไม่ได้ว่ามาพร้อมอะไร แต่อาจจะมาพร้อมแบบ พร้อมกับอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่อันนี้ก็ได้นะคะ ถ้าจะไม่ผิดนะฝาแบบเปิดแบบนี้นะคะ ถ้าจะไม่ผิดนะก็คือลบได้แบบสะอาดค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ แต่ตัวนี้ก็คือไม่น่าจะแสบนะทุกคนถ้าจะไม่ผิด ล้างด้วยตัวนี้ไปก็รู้สึกว่าหน้าเขาอาจจะไม่ได้มันนะ ไม่ได้แบบบำรุงชุ่มชื้นเลยมากนะ แต่ก็ไม่ได้แห้งตึงนั่นเองนะคะ รู้สึกว่าหน้าดูสะอาดขึ้น ใช้กันดูได้ ตัวนี้คิดว่าไม่แสบตานะคะ Bio Essence Bio Water Micellar Water นั่นเองนะคะ มาในปริมาณ 100 ml นะคะ ตัวนี้เป็นขวดเล็กเนาะ ประทับใจเหมือนแบบก็ได้มาอย่างงงๆเหมือนกันนะคะ ลองซื้อมาใช้เหมือนกันนะ ถ้าจะไม่ผิดเป็นฝาเปิดแบบนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นน้ำใสๆธรรมดาเลยนะอ่ะแต่ว่าลบได้ดี ลบดีมากเนี่ย อันนี้คือเป็นตัวหนึ่งที่มิ้วแบบคิดว่าลบได้ดีดี ดีเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นanti pollution PM 2.5 ใช่ไหมอ่ะซึ่งก็เลิศ remove makeup นะคะ แล้วก็ soothe skin ด้วยนะคะช่วยให้ผิวดูมีความแบบชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยดูตื่นๆ อันนี้ก็คือเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ชื่นชอบ แต่ว่าค่อนข้างราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ขนาดขวดเล็กก็มีราคาอยู่นะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสใช้ Bio Essence เงี้ยลองดูนะคะมิวชอบ แล้วก็ไม่แสบตาด้วยนะคะ ลบได้ง่ายเลยทีเดียวนะ เอามาสคาร่าที่ขนตาออก เหมาะแก่การแบบพกพามากเลยอะตัวเนี้ย 100 ml พอดีพกขึ้นเครื่องได้นะคะ เลิศนะ Simple Sensitive Expert นั่นเองนะคะ เป็น Simple Eye Makeup Remover นะคะของแบรนด์ยี่ห้อ Simple นั่นเองนะคะ มาในปริมาณ 125 ml นั่นเองนะคะ เขาจะมาแบบเป็นฝาเปิดแบบนี้นะคะข้างในก็จะเป็นน้ำใสๆนะคะ ไม่ได้มีแบบน้ำมันอะไรนะ เป็น Kind to Eye Makeup Remover นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ได้ว้าวอะไรเท่าไหร่ก็โอเคลบดี อาจจะแบบเราไม่ใช่แบบ sensitive skin ด้วยไง ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวนี้คือ sensitive อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ลบได้ดีลบตา ลบมาสคาร่าที่ตาออกนะคะ แล้วถามว่าแสบตาไหมตัวนี้ก็ไม่แสบนะคะ ถ้าจะไม่ผิด แต่ว่าถ้าใครแต่งหน้าน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็เป็นแบบ sensitive skin ก็ลองดูก็ได้นะปราศจากสีและน้ำหอมอ่อนโยนทุกสภาพผิวเลย แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งในอังกฤษด้วยนะคะ ที่เขาขายดีนะ Collection นะคะทุกคน Makeup Remover Cleansing Water นั่นเองนะคะ อาจจะไม่ค่อยแบบได้ใช้กันเพราะว่าตัวนี้มันก็ได้มาฟรีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าลองใช้ดูก็รู้สึกว่าอะลบดี ลบโอเค นะคะ เป็นแบบฝาหมุนแบบนี้ แล้วก็มาในปริมาณ 70 ml ก็สามารถพกพาไปไหนต่อไหนได้นะคะ คือคิดว่าลบดีนะคะทุกคน แล้วก็ลบเครื่องสำอางแบบที่ตา มาสคาร่าที่ตาออกได้ ก็น่าจะได้นะทุกคน แล้วถามว่าแสบตาไหมไม่น่าจะแสบนะ ถ้าจำไม่ผิด Ovel Micellar Cleansing Water Brightening for Acne Skin นั่นเองนะคะทุกคน เผื่อใครแบบไปเจอแบรนด์นี้อะไรเงี้ยก็ลองฟังดูแล้วกันนะคะสำหรับมิวนะ เป็นน้ำใสๆนะคะ ลบได้ค่อนข้างจะโอเคนะ ตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดแอบแสบตานิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะอย่าให้มันโดนตานะ ตัวนี้ก็มาในปริมาณ 100 ml นั่นเองนะคะ เป็น brightening for acne skin ใครเป็นสิวก็ลองดูได้นะคะทุกคนสำหรับตัวนี้นะจ๊ะ Biore นั่นเองนะคะ ชื่อว่า Makeup Remover 3 Fusion Milk Cleansing นะคะ เป็น cleansing ที่มี 3 ชั้นนะทุกคน 2 ชั้นก็ว่าเยอะแล้ว อันนี้มี 3 ชั้นนะ เพราะว่าเป็นเนื้อนมด้วยนะ แล้วก็เป็นเนื้อนม ยี่ห้อเดียวที่มิวเคยใช้มาแล้วรู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่ากลิ่นหอมนะคะตัวนี้นะ แล้วก็ลบได้สะอาดดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตอนลบแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนมีความว่าหน้าไม่ชุ่มชื้น แต่หน้าจะดูแบบเหมือนเราล้างหน้าใหม่ๆ แล้วก็ไม่ต้องแบบทำอะไรกับหน้าเลยทุกคนเขาเพราะเหมือนแบบเขาจะมีคราบแป้งๆนิดนึงอ่ะพอเวลาเช็ดด้วยตัวนี้เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนทาแป้งไปเลยหน้าดูแห้งแล้วก็ <laughs> ดูชุ่มชื้นสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยนะมันหลอกตาเรานะคะทุกคนแต่ว่าจะต้องล้างโฟมต่อนะคะ ตัวนี้นะมี3ชั้นมีเป็นแบบ มีน้ำอันนึงแล้วก็มีน้ำมันหรือเปล่าแล้วก็มีความเป็นอะไรขาวๆไม่รู้ว่าด้านบนเวลาใช้ก็ต้องเขย่าเขย่านะคะ เบอร์ 3 เป็น soothing เบอร์ 2 เป็น refreshing เบอร์ 1 เป็น deep cleansing นั่นเองนะคะในปริมาณ 300 ml นะคะทุกคน อันตัวนี้มาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างมา 3 ชั้นนะ แล้วก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ลบได้ดีนะคะ ตัวนี้คือเป็นอะไรที่มิวชอบมากเลย แต่ว่าราคาค่อนข้างก็จะแบบอีกระดับหนึ่งไงเพราะว่าเขาก็พิเศษค่อนข้างพิเศษนะคะ เขาจะมีอยู่ 2 สีมั้งถ้าจำไม่ผิด มีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูแบบนี้ สีชมพูมันเป็นสูตรเลยนะ Acne and Pore Care นะคะสำหรับผิวที่เป็นสิวแล้วก็มีความแบบหน้ามันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าหลังเช็ดเสร็จก็คือหน้าเหมือนจะแบบมีแป้งๆอยู่นั่นเองนะ อย่างที่มิวบอกนะ ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันเหนียวเนอะหนะแต่อย่างใดนะคะ แล้วถามว่าตัวนี้แสบตาไหม ตัวนี้ไม่ค่อยแสบตานะคะ ทุกคนไม่จำไม่ได้เลยว่ามันแสบตาอะไรเงี้ยตอนใช้นะกลับชอบมากกว่าด้วยซ้ำแต่ถ้าใครแบบอยากดูรายละเอียดก็ลองไปดูกันได้นะคะสำหรับรีวิว Biore ตัวนี้นะหรือมิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะคะทุกคนโอเคค่ะ ทั้งหมดนะคะก็มีประมาณนี้นะคะ ที่มิวมารีวิวทุกคนได้ฟังนะคะ ตัวหลักๆที่ชอบก็จะเป็นแบบที่ใช้เยอะๆนั่นแหละนะทุกคนก็จะมีnivea ที่แนะนำนะคะสำหรับมิวนะที่มันไม่แสบตาด้วยนะ เป็น nivea อ่ะไม่แสบ Garnier ก็คือชอบใช้แบบมีหลายขวดเลยนะคะ ก็คือไม่แสบเหมือนกันอันนี้ก็ใช้ดีนะสำหรับ sensitive skin แต่ว่าจะต้องมีราคานิดหนึ่งนะคะ ถึงจะแบบซื้อมาได้ อยากได้ทั้งหมดในตัวเดียวแล้วไม่แสบตาด้วยก็ลองตัวนี้ดูนะ cathy doll ลบได้สะอาดหมดจดไม่แสบตานะคะ แล้วก็ใช้ได้เยอะด้วยมาในราคาแบบ200กว่าบาทอะไรเงี้ยเท่านั้นทุกคน Biore ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากลองดูว่า3ชั้นมันเป็นยังไงนะมันจะลบดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปลองดูกันได้ของ Biore นั่นเองนะคะมาให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะว่าใช้หมดแล้วในความรู้สึกของมิวเนี่ยเป็นยังไงในเวอร์ชั่นของ cleansing water นั่นเองที่ลบเครื่องสำอางนั่นเองนะทุกคนก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ แล้วก็ไปเจอใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ครับและบ๊ายบาย ไปซื้อตามกันได้นะทุกคนนี่